สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการครูปล่อยแสง Let There Be Light จุดประกายไฟในตัวครูสร้างการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ครับ รายการที่จะพาคุณครูทุกท่านมาร่วมกันค้นหาพลังมองเห็นศักยภาพของตัวเอง และเปล่งแสงสว่างไปสู่ผู้เรียนต่อไปครับ ซึ่งตลอด 15 ตอนต่อจากนี้ เราจะไปติดตามเรื่องราวของครู 12 ท่านจากหลากหลายที่มา ที่มีทั้งครูโดยวิชาชีพ และครูอาสาที่มาทำงานด้วยการสอนด้วยใจรัก โดยจากนี้ไปเราจะเรียกครูทั้ง 12 ท่านนี้ว่า ครูแกนนำ ซึ่งบทบาทและหน้าที่ของครูแกนนำในรายการ จะเป็นการร่วมกันค้นหาความหมายที่แท้จริงของคำว่าครู ผ่านบทเรียนต่างๆ ของรายการในแต่ละตอนครับ ซึ่งบทเรียนในรายการจะมาจากคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินำโดยรองศาสตราจารย์ดรอนุชาติพวงสำลีเป็น advisor ทำหน้าที่เสมือนครูใหญ่ประจำรายการ และคอยให้คำปรึกษา และมีโค้ชซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสร้างการเรียนรู้ มาร่วมกันจุดพลังความเป็นครู ให้กับครูแกนนำทั้ง 12 ท่านในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรายังคงอยู่กับครูแกนนำทั้ง 12 ท่าน และโค้ชอย่างครูก๋วยครับ ที่พาเรากลับไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับอำนาจที่ครูเคยใช้ในชั้นเรียน และเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์ครับ ที่ครูและนักเรียนนั้นเท่ากัน โดยในวันนี้ครับครูก๋วยจะพาครูแกนนำทั้งหมด ร่วมกันเปลี่ยนห้องเรียนเชิงอำนาจ จากวัฒนธรรมแห่งความกลัว ไปสู่กระบวนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์กันครับ
คราวนี้เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยอยากให้เราแสดงออกผ่านภาพเทคนิคละครภาพนิ่งนิดนึงนะก็คือเราจะทำภาพนิ่ง3ภาพด้วยกันนะเป็น Image Theater ที่เป็นภาพนิ่งแบบนี้นะครับที่แสดงออกถึงสิ่งที่เรากำลังคุยกันเนาะ ละครสามภาพเนี่ยจะทำให้เขาได้ capture ความคิดออกมาเป็น visual เป็นรูปธรรมนะฮะ นั้นเขาอาจจะมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายแต่ว่าเขาจะ capture ออกมาเป็นภาพเดียวกันนี้ได้ยังไงเขาก็ต้องทำงานร่วมกัน อันแรกเนี่ยอยากให้เรามาที่ภาพของปัญหาประโยคที่ไม่อยากได้ยินที่เราเลือกประโยคนั้น นะครับสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะขอให้เราทำท่าประกอบเหมือนกับในโปสการ์ดนะโดยที่ action ชัดเจนสีหน้าท่าทางชัดเจนแต่ไม่มีความเคลื่อนไหว แล้วก็ยังไม่ต้องมีคำพูด พอทำภาพอันนี้ได้แล้วปัญหาแล้วอยากให้เราลองกระเถิบไปที่ก่อนหน้าที่จะสิ่งนี้เกิดขึ้นฮะจริงๆแล้ว ในกระบวนการที่เขาทำงานเพื่อจะสร้างภาพละครภาพนิ่งอันนี้ มันก็มีการทำงานร่วมกันพัฒนา Communication skill การทักษะการสื่อสารการคิดการอะไรต่างๆในเวลารวดเร็วเนี่ยนะฮะมันก็พัฒนาเรื่องทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนไปด้วย ค่อยๆเขาสร้างภาพเพื่อ capture ความคิดอันนั้นออกมาให้ได้ อย่างเรียงร้อยกันตั้งแต่สาเหตุปัญหาผลกระทบเนาะและภาพที่เขาอยากเห็น แล้วเขาจะต้องลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอะไรเงี้ยครับ เขาเกิดอะไรขึ้นเหรอก่อนหน้าที่เขาจะพูดประโยคนี้ออกมานะก็เช่นกันเป็น action นะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายพอ เขาพูดประโยคนี้ออกไปแล้วเนี่ย มันส่งผลอะไร ในห้องเรียนนั้น อยากให้นี่เป็นภาพที่ 1 ภาพที่ 2 แล้วก็ภาพที่ 3 เรียงกัน นี้เวลาที่เราทำกระบวนการแบบนี้กับผู้เข้าร่วมเนี่ยเราให้ความสำคัญทั้ง product ก็คือตัวท้ายสุดแล้วภาพที่เขาต้องทำเนี่ยออกมาได้นะก็คือออกมาให้เห็นปลายทาง แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ process ระหว่างทาง คือกระบวนการที่จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ ระหว่างที่เขานั่งคุยการปะทะทางความคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็น discussion อะไรต่างๆ ตรงนี้ครับสำคัญ อยากให้เราคิดไปที่ภาพที่ 5 ภาพที่ 5 คือภาพฝัน ภาพฝันที่เราอยากเห็น เหตุการณ์นี้เราอยากให้มันคลี่คลายไปสุดท้ายมันจบยังไง แต่สิ่งสำคัญที่สุดมันจะเกิดภาพที่ 5 นี้ขึ้นมาไม่ได้ ถ้าไม่มีภาพที่ 4 ภาพที่ 4 คือภาพ action ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ว่าครูจะเปลี่ยนหรือนักเรียนเปลี่ยนในห้องก็ตามนะมันเปลี่ยนบางอย่างถึงจะทำให้ภาพนี้เกิดขึ้นได้ครับ กระบวนการระหว่างทางที่ทำให้เขาเกิดการเรียนรู้เนี่ย ก็มักจะไม่ค่อยถูกประเมินผลหรือถูกให้ความสนใจนะครับทีนี้ในกระบวนการเรียนรู้ของก่อการครูเนี่ยพออยู่ในกระบวนการที่คุณครูทำแบบนี้ไปบ่อยๆเขาก็จะเห็นเองครับว่า ตัวกระบวนการสำคัญกว่าผลลัพธ์
แบบว่าแทนที่ครูจะว่าครูก็แบบเฮ้ยไม่ได้อ่านหรือเปล่าไปช่วยแม่ขายข้าวมันไก่สมมติหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาจ
อันนี้เป็น
จะไม่พูดถึงสาเหตุว่าทำไมเขาถึงได้อย่างนั้นแต่อาจจะครูอาจจะ
มาปรับที่ตัวครู
ปรับครูเข้าไปคุยบอกว่าเออเดี๋ยวเรานัดเวลามาทำกันต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
กับ มาเพิ่มเติม ลองซีนไล่ซีนใหม่ไหมคะ โอ้โห โอเค
ก็เราได้เห็น มันสะท้อนภาพตัวเราครับสะท้อนภาพตัวเราในสมัยที่เราเคยใช้อำนาจทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า มันไม่ค่อยสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ทั้ง3กลุ่มเมื่อทั้ง3กลุ่มมีการใช้อำนาจร่วม มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทั้ง3กลุ่มเลย ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับ กิจกรรมที่ครูก๋วยกำลังทำในตอนนี้ก็คือ การลองให้ครูแกนนำร่วมกันวิเคราะห์อำนาจที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำและช่วยกันจับประเด็นสำคัญจากเรื่องราวนั้น ถ่ายทอดเป็นท่าทางให้เพื่อนๆครู วิเคราะห์ร่วมกันครับ
เมื่อกี้นี้เราอ่านเห็นอะไรจากเขา
คือ ครู ไม่เด็กไม่เข้าใจแล้วครูก็แบบแค่หันมาถามว่าเข้าใจไหมแล้วก็
เด็กก็ไม่ได้สนใจ
เด็กอ้อง เด็กก็ไม่สนใจครูก็ไม่ได้สนใจด้วยเพราะครูก็แบบอ่ะไม่เข้าใจแต่ตอนหลังคุณครู
เด็กไม่ได้สนใจ
มารีวิวร่วม
อ่า
มาช่วยเป็นแบบตอนท้าย
หลักๆของกลุ่มนี้คิดว่ามันเป็น ประโยคอะไรหรือเป็นปัญหาเรื่องอะไรที่คิดว่า กลุ่มนี้เขาอยากนำเสนอ
เด็กไม่ตอบในห้องเรียนหรือเปล่าครับประมาณนี้ครับไม่มีปฏิกิริยาตอบ
เด็กไม่ตอบสนอง
ใกล้ใกล้ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
สนองอะไรเงี้ย ครับ
กลุ่มนี้เราคุยกันเรื่องสาเหตุของความเงียบเนี่ยมันมาจากอะไรเรื่องอะไร
มีหลายส่วนมากเลยค่ะ มีทั้งมาจากตัวเด็กเองที่อาจจะเป็นคนไม่อยากที่จะพูดในที่สาธารณะ หรือเขาเบื่อ หรือเขาเรียนไม่รู้เรื่องจริงๆ บางคนก็ซับซ้อนก็คือกลัวครูผิดหวังว่าครูตั้งใจสอนแต่ฉันไม่เข้าใจฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันหลายอย่างมากเลยค่ะที่เป็นสาเหตุของความเงียบ
หรือว่ามีการใช้อำนาจบางอย่างใช่ไหมครับกดทับหรือใช้อำนาจเหนือนะ
ใช่
ก็คือ ในชั้นเรียนนะครับเราไม่ได้รับความสนใจจากนักเรียน การที่ไม่ได้รับความสนใจจากนักเรียนเนี่ยมันทำให้ เราใช้อำนาจ ในการบังคับให้เขากลับมาสนใจเรา
สุดท้ายแล้วภาพนี้มันนำไปสู่ภาพฝันที่กลุ่มนี้อยากเห็นคือ
ครูกับนักเรียนนั่งคุยกันแล้วก็
นั่งคุยกันพอนักเรียนก็โต้ตอบไม่ได้เป็น one way
ใช่แล้วมีใช่
โต้ตอบมากขึ้นเนาะ
เหมือนครูมีความสุขขึ้นแล้วก็เด็กมีความสุขขึ้น
ความสุขขึ้น
อ่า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 
ที่
โอเคเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นในห้องเรียนของเราไหม แล้วคิดว่าการที่เราเปลี่ยนวิธีการใช้อำนาจแบบนี้มันมีส่วนในการช่วยทำให้เกิดการตอบสนองมากขึ้นได้ปะ
ค่ะแอมว่ามันเป็น part ที่ เด็กคงรู้สึกว่า เขากล้าที่จะพูดมากขึ้นเพราะเรา มันมี part เหมือนตอนแรกค่ะมันมี part ตอนครูยืนกับครูนั่งอ่ะมันคนละอารมณ์กันตอนช่วงที่ครูลงมานั่งอะค่ะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนเหมือนคนที่ระดับเท่ากันนะคะมานั่งคุยกันเนาะมันก็เลยทำให้มีความกล้าที่จะพูดมากกว่าการที่ ยืนพูดแล้วก็พูดกับอะไรสักอย่างอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
เรามีข้อแนะนำคุณครูอย่างนี้ยังไงดี
อย่างเช่นในห้องเรียนนะครับในห้องเรียน ตัวอย่างง่ายๆของการใช้อำนาจร่วมก็คือ เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะถามนักเรียนก่อนว่านักเรียนโอเคไหม การตั้งกติกาว่า ในชั้นเรียนน่ะถ้าเราต้องการจะควบคุมชั้นเรียนอยากให้ครูใช้ อะไร ในการควบคุมชั้นเรียนเช่น เราต้องการความเงียบจะให้ครูทำอะไรนักเรียนจึงจะเงียบในห้องเรียนของผมนะครับผมก็จะใช้วิธีการว่าถ้าครูยกมืออย่างนี้ แสดงว่าต้องการความเงียบถ้าครูทำอย่างนี้นักเรียนโอเคไหมนักเรียนทุกคนก็จะตอบว่าถ้าอย่างนี้ก็โอเคแล้วก็เวลาที่ผมใช้ เมื่อมีคนเห็นคนหนึ่งเขาก็จะเตือนกันเองว่า ให้เงียบแล้วสุดท้ายห้องเรียนจะเงียบโดยที่เราไม่ต้องดุหรือไม่ต้องใช้ไม้เรียวมาฟาดโต๊ะหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับผมครูยุทธขวัญมาแก้วนะครับเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนฤทธินรงค์รอนนะครับ สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ครับ ได้เข้ามาเป็นครูก็เพราะว่า จังหวะชีวิตนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตกงานแล้วก็พอมีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์อยู่บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฟนตัวเองก็เป็นครูบรรจุรับราชการอยู่ก็ ชวนไปช่วยซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน ทีนี้พอซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเสร็จก็พาไปอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งแฟนผมเขารู้จักกับผอ.แฟนผมเขาก็ถามผอ.นะอยู่ๆเขาก็โพล่งขึ้นมาเลยผอ.จะรับแฟนหนูมาเป็นครูได้ไหม แกก็รับง่ายๆเลยอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนฤทธินรงค์รอนนะครับ ผมกำลังจะไปเอาสื่อเพื่อไปใช้สอนนักเรียนนะครับในรายวิชาการสร้างฐานข้อมูลเบื้องต้นนะครับเชิญตามมาได้เลยครับ อ๋อก็เป็นสื่อง่ายๆนะครับปริ้นออกมาง่ายๆแล้วก็ปิดติดกับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ก็เพื่อที่จะสอนให้นักเรียนรู้ว่าข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าแทนตัวเลขฐาน2นะครับแต่ว่า จะเอาไปใช้ยังไงนักเรียนจะรู้จักได้ยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ ก็คือด้วยความที่ไม่ได้เรียนมาเนาะ เราก็จะแบบ สอนไม่เป็นเด็กไม่รู้เรื่อง มันก็เป็น pain point ที่เรา มันติดอยู่ในใจมาอยู่เรื่อยๆ ก็เลย ไป สังเกตเอาจากครูพักลักจำจากครูคนอื่นบ้าง เวลาพาเด็กไปอบรมหรืออะไรเราก็จะไปสังเกตวิทยากรบ้างแล้วก็ถ้ามีโอกาส ก็จะออกไป อบรมพวกเวิร์กช็อปอะไรต่างๆที่มันจะ สอนเทคนิคการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะต้องรอห้องนี้ให้สอนเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็รอให้นักเรียนมา ก็ โดยปกติแล้วผมก็จะ พยายามมาให้ถึงห้องเรียนก่อนเวลาเพื่อที่จะแสดงให้เด็กเขาเห็นว่า เฮ้ยเรื่องเวลามันสำคัญ สวัสดีครับ
นักเรียนพร้อม
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานครับ หยิบไปคนละใบครับ แล้วก็หงายให้เพื่อนดูครับ เพื่อนทุกคนหันมาดูครับ ขอเลข111 111 16ครับ8ครับเป็น24เกินครับ เชิญ16 4เป็น20 23ไหม
ใช่ครับ
23ไหม สุดยอดครับปรบมือครับ ทีนี้ให้สุมหัวกันครับ QR code อันนี้ จะมีตัวถอดรหัสอยู่ ให้หาเลข65แล้วบอกครูทีว่า เราได้อะไรมา กลุ่มไหนที่ตอบครูมาได้เร็วที่สุดบวก5คะแนนไปก่อนเลยครับ
ปีแรกคือ เราคิดแค่ว่า ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปหางานอื่นทำ แต่มาถึงวันนี้ คือเราพูดได้เลยว่า ในชีวิตนี้ผมจะไม่ทำอาชีพอื่นอีกแล้ว
ขอตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนช่วยบอกหน่อยครับ3คำถาม เราเรียนรู้อะไรไปในวันนี้ เราชอบอะไร และ จะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนครับใครก็ได้
เราช่วยกันคิดในกลุ่มว่า คำตอบคืออะไรบ้าง แล้วก็
ชอบอะไร
ชอบว่าเพื่อนในกลุ่มมีความสามัคคีกันในการหาคำตอบ
คือผมเองผมก็เปลี่ยน หลายอย่างคือพอเราคอนเน็กกับข้างในของเราได้ เราจะรู้ว่า สามารถ พัฒนาแล้วก็เพิ่มศักยภาพ ของตัวเองเพิ่มขึ้นมาได้อีกโดยเราก็ไม่รู้ตัวครับว่าเด็กเขาก็เห็นว่าเราเปลี่ยน แล้ว เด็กบางคน เขาก็เริ่มเปลี่ยนตามเรา มันเห็นความหวังในทุกๆวันนะว่าเราเห็นการเติบโตของเด็ก ในทุกๆวันในทุกๆปีรู้สึกอยากจะ ส่งเขาให้ถึงฝั่งอยากจะให้ชีวิตเขาดีขึ้นพอเราเห็นการเติบโตของเขาอะไรเงี้ย มันเติมเต็มชีวิตเราอะเฮ้ยเด็กเขาเปลี่ยนเนาะเด็กเขาโตขึ้นเนาะอะไรเงี้ยมัน fulfill ข้างในเรามากเลย
อ่ะหัวหน้าครับ
นักเรียนเคารพ
ไปทีละแถวครับ พวกเด็กหลังห้องอ่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ ข้างในเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีใคร มานั่งฟังเขา ไม่มีใครมาฟังเสียงเขาก็จะมีเด็กผู้หญิงอยู่2คนที่คนหนึ่งตอนนี้ได้เรียนต่อที่เดิมที่โรงเรียนผมเนี่ย เป็นเด็กที่ใครก็มองว่าแย่ไม่มีใครเอาอะไรเงี้ยผมก็ดึงมาโค้ชเขาบ้างอะไรเขาบ้างเขาก็เปิดใจกับผมมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็ผลักดันตัวเองจนเรียนจบม.3
โดยบุคลิกก็เห็นเขาเป็นคนตั้งใจทำงานนะคะ แต่แล้วเขาก็เป็นชอบเป็นครูสายกิจกรรม จะชอบอบรม จะชอบสมัครอบรมในทุกๆที่ต่างๆ แล้วก็จะนำเด็กไปอบรมด้วย เคยชวนเหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีเวลา เวลาไม่ตรงกัน แล้วก็ในกิจกรรมต่างๆที่ทำเนี่ย มันก็จะลงกับเด็กซะส่วนใหญ่ เด็กๆก็จะ เข้าหาเขาในทุกๆเรื่องอะค่ะ หลายๆเรื่องไม่ว่าเรื่องส่วนตัวด้วย หนึ่งพี่ยุทธเป็นคนใจเย็น เป็นคนใจเย็นมาก รับฟังเหตุผลของเด็กๆ คือจะรับฟังโดยที่ไม่ได้เถียงไม่ได้ย้อนแย้งอะไรกับเด็กก่อนเลย เขาจะรับฟังจากให้เด็กเล่าให้ฟังอะไรมาตลอดก่อนเลย เด็กที่ว่าห้องไหนว่าร้ายๆ ว่าหลายๆคนที่คุณครูอาจจะไม่ชอบเด็กห้องนี้เลย ก็พี่ยุทธก็เหมือนเอาอยู่นะคะ หลายๆหลายๆครั้งหลายๆที่เห็นมานะ
ผมชื่อนายอลงกรณ์เลขสาครนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟิลครับ ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ตำแหน่งก็เป็นฝ่ายโสตเป็นคอยคุมทุกอย่างว่า ไมค์ต้องทำยังไง เสียงเพลงต้องแบบไหน เสียงเวลาพูดไม่ดังเกินไปและไม่เบาเกินไปครับคุณยุทธครับเป็นคนที่นิสัยดีนะครับ ส่วนใหญ่ให้เล่นก็คือ เป็นเรียนเกี่ยวกับคอมทั้งเล่นทั้งอะไรพวกนี้ทุกอย่างก็เหมือนกับ ให้สื่อสารกับเหมือนกับเพื่อนเลยครับ ไม่ได้เก่งจนเกินไปครับ สำหรับคุณยุทธนะครับคุณยุทธเป็นคนที่เข้าถึงง่ายครับคนอื่นเขาเหมือนกับมีระยะห่างส่วนตัวครับ ที่คุยเรื่องปรึกษาอย่างอื่นด้วยไม่ค่อยได้ครับ
เชื่อว่าทุกคนทราบดีว่าการศึกษาบ้านเราตอนนี้มันกำลังมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นผลการสอบโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆที่มันเป็นผลเชิงประจักษ์อยู่แล้วว่าการศึกษาของเราตอนนี้กำลังมีปัญหา มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน ครูหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเด็กนักเรียนอีก หลายสิบหลายร้อยคน วันหนึ่งที่ครู เปลี่ยนมากๆผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะ มันจะเป็นวันที่การศึกษาของประเทศอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงไป มันจะดีขึ้น
คือวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราผิดพลาดไปบ้างเราเคยทำไปสร้างบาดแผลในใจอะไรบางอย่างให้กับเด็กบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นอดีตที่ผ่านมามันเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเรารู้แบบนี้แล้วต่อไปในอนาคตเราทำให้น้อยลงหรือว่าเราพยายามจะไม่ทำเลยเนาะก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เลยอยากจะฝากฝังคุณครูไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งครับเราก็ผิดพลาดได้เนาะเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วก็แก้ไขได้เช่นเดียวกันเด็กก็เหมือนกันนะเด็กก็เป็นมนุษย์ที่ไม่เหมือนกันนะผมคิดว่าเรื่องเทคนิคเป็นเรื่องรอง สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ being ความเป็นครูของเราเองนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่แลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับบทสรุปของบทเรียนในวันนี้คงจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจคำว่ากล้าที่จะไม่สอนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันหมายถึงการที่ครูมองตัวเองใหม่อยู่ในบทบาทใหม่ครับที่ไม่ใช่แค่ผู้สอนหรือว่าคอยบังคับให้นักเรียนเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการแต่ต้องปล่อยให้เด็กๆเนี่ยนะครับกล้าที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดครับกล้าที่จะพูดในสิ่งที่พวกเขาสนใจโดยมีครูคอยออกแบบกิจกรรมที่มีหัวใจให้นักเรียนนั่นเองครับ ในบทเรียนหน้าครับครูแกนนำจะได้มาทดลองออกแบบห้องเรียนสร้างสรรค์กันครับจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ผมและรายการครูปล่อยแสงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ